ปอบโรงเรียนชนบท ตอนจบ และก็เป็นดังที่ผู้ใหญ่แสนบอกไว้ไม่มีผิด กลางดึกคืนนั้นเสียงปืนดังลั่น และต่อมาก็เป็นเสียงหวีดร้องอย่างตระหนกตกใจ ดังขึ้นจากเรือนผู้ใหญ่บ้าน เมื่อคนรอบข้างถือคบถือไต ถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น นางนำจวนเมียผู้ใหญ่บ้านบอกปากคอสั่นเพราะยังอยู่ในอาการตื่นกลัว พ่อพ่อพ่อผู้ใหญ่ตายแล้ว ผู้ใหญ่แสงถูกพบเป็นศพอยู่บริเวณสวนกล้วยหลังบ้าน นางนันจวนเล่าว่าหลังจากที่ปิดไฟนอนกันได้เพียงครู่เดียวเสียงไอ้ด่างหมาที่เลี้ยงไว้เห่ากันโชคดังระงมมาจากใต้ถุนตัวผู้ใหญ่แสงเองที่เป็นคนเถียงตรงฉะนั้นจึงมีบางทีไม่เป็นที่ถูกใจของลูกบ้านหัวรุนแรงแกคว้าเอาปืนลูกซองเดี่ยวที่ทางการมอบให้แอบย่องลงไปดูเหตุการณ์คิดว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มลูกบ้านที่ไม่พอใจแกนั่นแหละ ดอดมาก่อความวุ่นวายหรือไม่ก็ล้วงคองูเห่าด้วยการเข้ามาขโมยของที่ใต้ถุนเรือน นางรันจวนเองในฐานะเป็นเมียผู้ใหญ่จะให้กลัวหัวหดเหมือนแต่ก่อนมานั้นไม่มีเสียหรอกหยิบเอาลูกโม่จุดสามแปดเดินตามผัวไปติดๆภาพที่ทั้งคู่เห็นคือ เงาร่างของใครคนหนึ่งยืนทะมึนอยู่ในความมืดดวงตาแดงก่ำลุกโชนเหมือนไฟนรกจ้องเขม็งมาอย่างเขาทั้งคู่ด้วยอาการมุ่งร้าย ใคร ผู้ใหญ่แสงร้องถามแต่คำตอบที่ได้รับคือความเงียบ กูถามว่านั่นใคร ถ้าไม่ตอบกูจึงไม่เลี้ยงแน่ ผู้ใหญ่แสงถามอีกครั้งร่างนั้นไม่ยอมตอบเช่นเดิมแต่ก้าวเข้ามาหาช้าๆ คนแบบผู้ใหญ่แสงผ่านโลกมาเยอะ ดูเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าไม่ปกติใครก็ตามที่ยืนตาแดงฉานอยู่ในเงามืดนั้นคงไม่ได้มาปลุกแกในยามวิกาลเพื่อร้องเรียนเรื่องเดือดร้อนเป็นแน่ ปรึง ผู้ใหญ่แสงเหนี่ยวไกส่งกลุ่มกระสุนขนาดตะกั่วเก้าเมตรใส่ร่างนั้นทันทีควันปืนจางลงแทนที่จะเห็นคนนอนหมดกระแตอยู่กับพื้นร้องโอดโอยจมกองเลือดพอรับลูกปืนไปคนเดียวไม่แบ่งใคร แต่ภาพกลับเป็นไปอีกอย่าง ร่างนั้นเพียงผงะไปเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่สองผัวเมียผู้นำหมู่บ้านกำลังยืนตะลึงอยู่นั้น เงาล่าปริศนาหัวเราะล่าก็จะเดินไปทางป่ากล้วยหลังบ้าน ผู้ใหญ่แสงตามไปทันที แม้เมียจะห้ามปรามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ไม่ถึงห้านาที เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของผู้ใหญ่แสงก็ดังลากยาวขึ้น นายรันจวนคว้าตะเกียง วิ่งตามไปดูยังป่ากล้วยบอกเกิดแห่งเสียงร้องด้วยใจระทึก และแล้วสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจที่แข็งแกร่งของหญิงผู้ได้ชื่อว่าเป็นเมียของผู้นำชุมชน มีอันต้องแตกสลาย เพราะภาพตรงหน้าคือ ศพของผัวรักที่นอนตาเหลือกคอห้อยเวอะหวะอยู่ในดงกล้วย นั่นเองนางจะหวีดร้องออกมา หลังจากนั้นทางหมู่บ้านได้จัดการทำบุญขึ้นพร้อมๆกับตั้งสวดศพของผู้ใหญ่แสงไปด้วย และนายเข้มก็ไม่ลืมสิ่งที่ผู้นำหมู่บ้านคนก่อนสั่งเสียเอาไว้ พระสงฆ์ชราจากต่างแดนไกลผู้มีนามว่าหลวงตาบุญถูกนิมนต์มาเพื่อจำพรรษาที่นี่ ท่ามกลางความไม่พอใจของแม่หมอเขมรและลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าทางนางไปแล้วอย่างเต็มตัว ทางด้านนางลันจวนได้ย้ายออกจากหมู่บ้านไป เพราะทำใจเรื่องของผัวรักไม่ได้ และข่าวคราวของนางก็เงียบหายไปในที่สุด หลวงตาบุญเมื่อมาถึงได้ให้ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เรียกประชุมลูกบ้าน ท่านได้พรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งเอ่ยวาจาบางอย่างออกมา คืนนี้เราจะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง หากหลับนอนไปแล้วได้ยินอะไร อย่าออกมาดูเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเอง คืนนั้นช่วงยามสองขณะที่ทุกคนในหมู่บ้านกำลังหลับไหลด้วยอาการปิ่มสุข จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงหวีดร้องโหยหวนพร้อมทั้งเสียงลมพายุที่พัดอืออึ้ง ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของหลวงตาบุญ ได้แต่นอนคุมโปงอยู่จนเช้า เมื่อเห็นแสงตะวันจับขอบฟ้า จึงออกมาพูดคุยกันว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อหาคำตอบไม่ได้ จึงพากันตรงไปที่วัด เพื่อถามหลวงตาบุญเพื่อให้หายข้องใจ เรื่องร้ายๆจบลงแล้ว ต่อไปนี้หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีก หลวงตาบุญกล่าวด้วยท่าทางอิดโรย จีวรที่คลุมกายท่านอยู่เปียกโชก ทั้งมือและเท้าทั้งสองข้างเปิดไปด้วยโคลนเต็มไปหมด ท่านแจ้งแก่ผู้นำชุมชนคนใหม่ว่า ให้ไปนิมนต์พระอีกรูปมารับตำแหน่งแทนท่าน เพราะต่อจากนี้ท่านจะต้องออกธุดงค์และจะไม่กลับมาที่นี่ เมื่อถูกถามถึงเหตุผล ท่านก็บอกแต่เพียงว่า เราต้องไป มันเป็นชะตาลิขิตแต่ขอให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่าอย่ารับเอาอะไรไปบูชากราบไหว้ นอกจากจะเป็นพระรัตนตรัยเท่านั้น ความจริงมาถูกเปิดเผยจากหลวงตาหลอมเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันซึ่งก็คือพระที่ถูกนิมนต์มาภายหลังว่า สาเหตุที่หลวงตาบุญท่านต้องออกจากหมู่บ้านเพราะท่านกักขังวิญญาณของปอบร้ายไว้ในร่างท่านครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งท่านขังไว้ในหม้อดินปิดผ้ายันแน่นหนาและฝังลืมเอาไว้ในที่ที่ไม่มีใครรู้และสาเหตุที่ตัวท่านถูกนิมนต์ให้มาจำพรรษาที่นี่ก็เพราะท่านเป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงตาบุญหากมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น หน้าที่ของท่านคือจัดการกับวิญญาณปอบร้ายที่เหลืออยู่ ส่วนแม่หมอเขมรนั้นก็เป็นไปดังที่นายเข็มและลูกบ้านที่ศรัทธาในตัวผู้ใหญ่แสงคิดไว้ เช้าวันเดียวกันนั้นถูกพบเป็นศพเหี่ยวแห้งตายซากดังว่าสิ้นลมมานานแรมปีอยู่ในสำนัก สรุปแล้วแม่หมอม้วยนั่นแหละที่เป็นปอบร้ายเหมือนที่ผู้ใหญ่แสงว่าไว้จริงๆฟังมาถึงตรงนี้ธงชัยเกิดสงสัยขึ้นมา ก็ในเมื่อวิญญาณปอบถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไปอยู่กับพระผู้แก่กล้าวิชาอาคมรูปก่อนและอีกส่วนหนึ่งถูกขังลืมไว้ในหม้อดินซึ่งไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน ก็แล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้นปอบที่อาละวาดทำให้เด็กน้อยทั้งสองต้องตายมาได้อย่างไรกัน หม้อผีปอบนะมีคนพบเมื่อไม่นานมานี้เอง ลุงอ่ำสัปเหร่อบอกเสียงเครียด มีคนเจอ ใครครับที่เป็นคนเจอและไปเจอที่ไหน ก็ไอเด็กสองคนที่นอนนิ่งอยู่ในโรงจำปานั่นไงครูคนที่เจอนะ ลุงอ่ำบอกว่าหม้อดินขังผีนั้นความจริงแล้วถูกฝังเอาไว้ยังโคนต้นไทรใหญ่หลังวัดที่หย่อนลากครึ่งหนึ่งลงในน้ำปีนี้ไม่รู้เกิดอาเพศอันใด น้ำลดลงจนเกือบไม่ถึงเอวทั้งที่เมื่อก่อนนั้นลึกท่วมหัว ยังผลให้หม้อดินที่สงบนิ่งอยู่นานหลังรากต้นไทรโผล่ออกมาให้เห็น จ้อยและต้องซึ่งออกหาปลาอยู่เป็นประจำพอเห็นว่าน้ำลดจึงพากันมาหาปลาที่นั่นและได้พบหม้อดินเข้า ด้วยความเป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษา คิดว่าหม้อดินแบบนี้ต้องมีสมบัติจึงได้เปิดผ้าออกและเอากลับมาที่บ้าน พ่อแม่มันรู้เข้าจึงเอามาแจ้งผู้ใหญ่และนำหม้อให้ลุงอ่ำดูแต่เมื่อสายไปแล้วผีปอบถูกปลดเป็นอิสระแล้ว เหตุการณ์ที่กล่าวมานั้นเกิดขึ้นก่อนจะเกิดเรื่องเศร้ากับเด็กทั้งสองเพียงสามวันลุงอ่ำได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงตาหลอมตั้งแต่ที่เด็กทั้งสองยังไม่ตาย ท่านส่ายหน้าและบอกว่าไม่สามารถใช้พลังจิตค้นหาผีปอบร้ายได้เลย มาซ่อนตัวรอเวลาจัดการกับคนในหมู่บ้าน ตอนนั้นท่านไม่สามารถทำอะไรได้ และเพียงสองวันเด็กทั้งสองก็ตายอนาถอย่างที่เห็น ตอนนี้เราพบมันแล้ว คืนนี้เราจัดการกับมันเองกำชับทุกคนในหมู่บ้านด้วยนะ ว่าอย่าออกมาจากเรือน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เสียงทุ้มต่ำเปี่ยมเมตตาดังมาจากด้านหลัง ทั้งหมดหันไปก็พบเป็นหลวงตาหลอมนั่นเอง ท่านบอกว่าขณะนี้ท่านสามารถจับความรู้สึกได้แล้วว่าปอบร้ายมันอยู่ที่ไหน คืนนี้ท่านจะใช้อาคมเรียกมันออกมาเพื่อจัดการอีกครั้งให้จบสิ้นไป ขอเพียงผู้คนในหมู่บ้านทำตามที่บอกอย่าออกมาจากเคหสถานเท่านั้นก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ด้วยว่าปอบร้ายมันถูกขังเอาไว้นาน วิญญาณของมันจะเสื่อมฤทธาไม่น้อยแต่ก็ยังอันตรายมากอยู่ดี หากไม่มีใครออกมาเกะกะหรือกลายเป็นเหยื่อของมันอีกท่านเชื่อว่าท่านสามารถจัดการกับมันได้ คืนนั้นธงชัยอยู่เฝ้าศพเด็กทั้งสองร่วมกับครอบครัวของเขา มาลานั้นก็อยู่ด้วยเช่นกัน หลังจากแขกในงานกลับกันหมดแล้วผู้ที่เหลืออยู่ผู้ที่หลับที่นอนเพื่อพักผ่อนกันตามเรื่อง กลางดึกคืนนั้นแม่คนเด็กทั้งสองสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงลูกชายร้องไห้ขอให้ช่วย คราแรกทั้งสองคิดว่าฝันไป แต่เมื่อคุยกันก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ได้หลับฝัน ทั้งสองได้ยินเหมือนกันทั้งคู่ แม่ แม่จ๋า ช่วยจ้อยด้วย ช่วยต้องด้วยแม่ ต้องปวดท้องเหลือเกิน ทั้งสองมารดาเดินตามเสียงเรียกของลูกชายไปจนถึงบันไดศาลา ท่ามกลางแสงสลัวเบื้องล่างภาพของเด็กน้อยทั้งสองคนยืนจับมือกันนิ่งอยู่ตรงนั้น ต้องจ้อย หัวอกคนเป็นแม่ที่เพิ่งเสียลูกชายไป ตอนนี้เด็กทั้งสองมายืนเรียกอยู่ไม่ห่างแม้จะอยู่ในรูปของวิญญาณก็ไม่รู้สึกเกรงกลัว ทั้งคู่จ้ำพุดพวดลงไปหาทันที อย่าออกไปนะอย่าออกไปหามันนั่นไม่ใช่ลูกของพวกมึง ลุงอ่ำตะโกนห้ามพร้อมทั้งเข้ามาล้างแขนของทั้งคู่ให้กลับเข้ามาในเขตศาลา ผู้เป็นแม่ทั้งสองร่ำไห้พยายามสะบัดเพื่อออกไปหาลูกให้ได้ เสียงอะนั้นทำให้คนที่เหลือตื่นขึ้นและต่างเข้ามาช่วยกันฉุดรั้งแม่ของจ้อยและต้องกลับเข้ามาในศาลาอย่างยากลำบาก แม่ ช่วยด้วย พลัน และของจ้อยก็กระตุกสั่นละลิกและหน้าท้องก็เหวอะหวะออกมา ตับไตไส้พุงออกมากองอยู่ข้างนอกน่าสยดสยองยิ่งนัก ทางด้านต้องเองก็สำลักเอาลิ่มเลือดออกมาไม่มีหยุดแม่ของเด็กทั้งสองที่เห็นลูกกำลังทรมานก็หวีดร้องร่ำไห้เพราะจะขาดใจตายตามลูกไปด้วย พลัน มีเสียงเปี้ยงป้างประดุจฟ้าผ่าดังขึ้นจนทั้งหมดต้องสะดุ้ง ร่างของเด็กน้อยทั้งสองก็หายไป กลายเป็นร่างของปีศาจร้าย ผมที่ขาวทั้งยังรุงรังยาวลากพื้นเสื้อผ้าขาดวิ่น มือทั้งสองกางเล็บแหลมคมน่ากลัว แต่สิ่งที่ชวนให้หวั่นใจกลับเป็นใบหน้าที่ตอบลึกมีแต่ริ้วรอย ดวงตาที่แดงฉานลุกโชนเขี้ยวแหลมดำค้ำคับปาก หยุดก่อกรรมเสียเถอะโยม โยมสร้างบาปมานานนับสิบนับร้อยปีแล้ว พอเถอะ หลวงตาหลอมกล่าวพางก้าวออกมาจากเงามืด ปอบร้ายหันควักไปขู่คำรามใส่ท่านเสียงดังลั่นแต่กลับเสือกเท้าถอยหลังแสดงออกถึงความกลัว หลวงตาหลอมควักเอาบางสิ่งออกมา ทันทีที่ผีปอบร้ายเห็นเข้ามันทำท่าจะหนีแต่ก็ช้าไป สิ่งที่อยู่ในมือของตาหลอมกลายเป็นเชือกที่ลุกโชนไปด้วยเปลวไฟสีแดงฉานพุ่งเข้ารัดตัวมันไว้ทันที มันหวีดร้องอย่างเจ็บปวดพยายามดิ้นทุรนทุรายเพื่อให้หลุดจากพันธนาการแต่แล้วก็ต้องชักดิ้นชักงอหนักขึ้นไปอีกเมื่อหลวงตาหลอมท่านเริ่มสวดพระคาถาบางอย่างออกมาเสียงดังน่าเกรงขาม พลันร่างของผีปอบร้ายที่เมื่อคู่น่าเกลียดน่ากลัว ก็กลับกลายเป็นร่างของใครคนหนึ่งเมื่อเพ่งมองดูดีๆแล้วนั่นคือภิกษุชราที่อยู่ในร่างของผ้าจีวรขาดวิ่น หลวงตาบุญ ลุงอ่ำร้องเสียงหลงเมื่อเห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ที่ถูกเชือกอาคมมัดไว้นั้นคือใคร หลวงตาหลอมยังคงพร่ำสวดพระคาถาเสียงดังไม่ขาดปาก ครู่เดียวมาเกิดเปลวไฟลุกไหม้เผาร่างของหลวงตาบุญจนมอดไปเท่าฐานแสงสีแดงอมส้มลอยเอื่อยวนอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหน หลวงตาหลอมใช้คาถาเรียกเอามาขังเอาไว้ในหม้อดินที่เตรียมไว้และปิดฝาผนึกอีกครั้ง ทีนี้ก็จบเรื่องกันจริงๆเสียที หลวงตาหลอมเล่าว่าหลังจากท่านเข้ามารับตำแหน่งที่วัดนี้ได้ไม่นาน คืนหนึ่งท่านได้นิมิตเห็นหลวงตาบุญมาหาบอกว่าผีปอบร้ายที่ท่านกำกับเอาไว้ในตัว ตอนนี้เป็นอิสระแล้วเพียงแต่ก่อนที่ท่านจะสิ้นใจ ท่านได้ใช้อาคมสุดท้ายกำกับไว้ให้มันเล่ร่อนอยู่ในป่าลึกไม่ให้ออกไปไหน ขอเพียงอีกส่วนหนึ่งที่ถูกกักขังไว้ในหม้อดินไม่ถูกค้นพบก็เป็นพอทุกอย่างจะเรียบร้อยแต่เนื่องจากเด็กน้อยผู้ร้ายทั้งสองเกิดไม่ปล่อยให้ปอบอีกส่วนหนึ่งเป็นอิสระ ฉะนั้นดวงวิญญาณที่เรียกหากันและกันตลอดมาจึงพุ่งเข้ารวมตัวกัน และสังหารเด็กทั้งสองก่อนไปเหยื่อรายแรก แต่จากนี้ดวงวิญญาณของผีปอบร้ายจะไม่สามารถออกมาทำร้ายใครได้อีกต่อไป เพราะคาถาที่ท่านสะกดขังมันเอาไว้นั้น จะไม่มีทางเสื่อม หากท่านยังดำรงขันอยู่ และถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว ดวงวิญญาณปอบก็จะถูกทำลายไปด้วย เพราะท่านกำชับให้ลุงอ่ำนำหม้อดินนี้ใส่ลงไปในหีบศพของท่าน หากร่างของท่านถูกเผาไหม้ ดวงจิตชั่วร้ายของผีปอบ และดวงจิตของหลวงตาบุญที่เกาะเกี่ยวมากับมัน ก็จะถูกไฟนรกแผดเผาทำลายไปด้วยเช่นกัน หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นหนึ่งปี ธงชัยได้ย้ายไปเป็นครูที่กรุงเทพ ทั้งหน้าที่การงานทั้งเงินเดือนของเขาก้าวหน้าขึ้นอย่างก้าวกระโดด และเขากับมาลาก็ได้แต่งงานกันอย่างที่ตั้งใจไว้ ต่อมาก็ได้ลูกแฝดเป็นผู้ชายน่ารักน่าชัง โดยทั้งคู่ตกลงใจจะตั้งชื่อเด็กทั้งสองว่า จ้อยและต้อง ตามชื่อลูกศิษย์ที่ธงชัยรักและเอ็นดูเป็นที่สุด เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ